บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถา เทวมนุสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สุ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆปาหุเนยโย อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิไณยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทา สังโกนังอุปสันตังนิเสหังมาตาปิตาวาโอหรังปะตะโพตัญจะมหาราชา ตวังมักโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสสิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทิสังกิเนวาทิตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นเยมณิจินดาปิยังจะทัสสะ เพชนาพาหูชะ นาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธ รัตนังโอสกังอุตตมะระวังหิตังเทวมนุสสาสนังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวาปะสเมนตุเต สกตวาธัม มรัตนังโอสกังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทมะ สัพเพพยาวิปุ วิปะสะเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสกังอุตรังระวัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวรูปะวรุสะเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดสัมมานุสติรอบที่สองสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติรอบที่สองสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังรอบที่สองจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาโสกานังอุปสันติติเสหิ สิเนหังมาตาปิตาวะโอหรังปโพตัญจะมหาราชา ตะมัง ตมังวังโปสัตถุโนทิปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวโยสักเกปัจชังทัสมิกินเนวาปัตตาปิยังกิตังสริปุโตภะวันตุเม สิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะนางสัพเพเชนาพะหูชานาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสกตวารอบที่สองสกตวาพุทธ รัตนังโอสกังอะ ตะมังวรังหิตังเทวานุ สานังพุทธเตเชนะโสทีนะ สันตุเทวาสัพเพทุกขาวะ อุปปะเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสกังอุตตมระวังปะริหารูปะ สมะนังธัมมเตชานังโสทินานาสันตุปัฏ ทะสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆปะรันตนังโอสกังอุตตมรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังเคเตนะโสทินาสัน นาสันตุปัท ทวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สามอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาตรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตบทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอปัสสิโกโอนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติรอบที่สามสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐวุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนโยปาเนโยทักขินายโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัส สาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังรอบที่สามจินดามณีปิยังมันตัง ยาสังทังโสโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตะโอหรังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตตุโนทิปังกะเรเทโวสุโปเสนิกินเจเทโวเยสโขปัจฉคังทัสมิกินยาทัสตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชเนมณีจินดาปิยังสัทพนังสเวเชวาพหุชนาปิยามะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสกังโอทะ อุตตมะระวังหิตะเทวมนุสสาสนังเทว พุทธเตชะเชนะโสทินานะสุสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปะสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสกังอุตตมะระวัง ปะริราหุสมนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพ พายาวุปะสะเมนตุเตสกตวาสักขารัตนังโอสกังอุตรังระวัง อาเนยังปาเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพวิวุปะสเมนตุเต บทที่สิบสองชินบัญชรชยสานกตาพุทธาเชวามารังสัตวาวนังจตุสัจจาวนัง รสังเยปิ วิสุงนราสภาตัณหรังกา ตัณหังกราทโย พุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปติตทิตาเมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปตะ ปฏิตะทิโตเมหังพุทโธธัมมาธัมโมวิโรจเนสังโฆปฏิตะทิโตเมหังอุโรสัพพคุณากโร ทะหะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทาคิเนโกนทัญโยป ปิตะทิภคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสาวะ ทักขิเนสวามะเกเมหังอาสุงอานันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุ วามะโสตะเก เกสโต ปิตะติคสมิงสุริโยวะ ปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปังคโวกุมมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสเมหังวาทเน นิจังปฏิตะ สิคุณากโร ปุณโณองคุลิมาละจะอุปาลีนันทสีวลีจะเทราปัญจะ อิเมชดานะละเตติกาลภามะมะ เสสาสีติมหาเถราวชิตาชินะสวกาเอเตสีติมหาเถราชิติวัน ชิตะวันโต ชิ โนรสาชาลันตาสีสะเตเชนะ อังคะมังเคสุสันนิตา ระตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตนังชะชะคังปัจจะชะโต ตวะเมวะ องคุลิมาลกังชะนะ โมระริ ปิตัญจะอะนาตานิยาสุตกังอากาเส ชะนะทังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินา นานาวะรัตนังสังยุตาสัตตปะ สัตตปาการะสังคตาวาตปิตะทะสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวาสะเตเมส จิเกจะสุธาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจระมะ มัชชัมหิวิหรันตังมหิตะเล สทาปเรนตุสัพเพ เตมหาปุริสภา อิเจวะ มันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัมมาสัทธัมมานุ ภาวะปาลิโตจะทามิชินะชินะปัญจเรติ บทที่ สิบสาม พาหุงมหากาพาหุงสหัสสมะพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนมาลังธานาทิธรรมาวิสินาชิตวามุนิโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุทธิตสัพพรติงโครัมปนาวากะมะทะทยัตมะทายักขังขันติสุนันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวลังอติมาตภูตังทาวะคีจะกะมะสนีวะสุธารุนันตังเมตัมปิผู้เสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตตะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะ ปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิ พิสังฆ ตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทธวรังอิวังคัพพินิยาจินจายะทุกขวาจนังคณกายามัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจขังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระพุจเคนะธรรมะปยันโตอิทูปะนะทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิปุเทนะเชนะ พุชเคนะสุทัตตหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมาละภา ภากาภิธานังญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมัคคะลัตตคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวาวิวิธานิปัตถ วานิโมกขังสุขัง อะ อธิคาเมยะนโรสปัญโย มหากรุณานิโกนาโทหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโสติเตเชมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทวัตโตเอวังเตวังชะโยโหหิชยสุชะยะมังคะเลอปราชิกาปังคะเลสีเสปตวิโมคะเลอภิเสเก สัทธัมมาพุทธาอปะคัปปโตปโมทาติ สุนัขกันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุมุติตังสุมุ สุขโนสุมุหุโตจะ สุยัตถัง ธัมมจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตวานาลพันตะเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเต สิบสี่ ปัตตาตินาคณคาถา บทที่สิบสี่ ปัตติทานะคาถา ยะเทวตาสันติวิหารวสีติ ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะ เทนะภวันตุเตปูชิตาโสทิงกะ โรเตนะวิหาตะมันทะเลเทราจะมัญชนาวกา จะภิกขโวสารามิกาธานิปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปะ คา สุขิตาภวันตุชะละตุเยจะอันทะสัมมา สังฆเชตวาอะทะ โวกะปติ กา นิ นิยานิกังธัมมาวะราวังปฏิ ปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะ โรนตุสยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมารตาจะปะคลาสังโฆโหมสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุธัมโมสัพเพธัมมจาริโนวุธิงสปาเนยามะธัมเมอริย ปะเวเตติปสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนสุ พุทธสนะสารเนสัมมาทาวังปะเวชันโตกาเลเทโววัปตุ วุธิกายาวะสัตตานังสัตมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิยะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะระกังเอวะธรรมราชาโนปะทังรักขันตุ สัพพทา บทที่สิบห้า เทวดา ยุอโยคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโลกปัตตาจนิสภาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวะจะอัมเหหิสัพพัง ปุจะสัมปทังสัพเพทุเทวานุมันโตทุสัพพะสัมมิตาทานังสยันสัทธาสีลังลักขันตุสัพพยาภา นิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวานายกาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันตะยังพลังอันตาจะเตชนะขังขังพันธารามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมงคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันนิรันตรังโสทิโหนตุ สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธัมสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโสทิโหนตุสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย สาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและ พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอำนวยพร ในการสวดมนต์สาธยายธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยให้แก่วัตถุมงคล สามสิงห์ เหรียญยอดเศรษฐี ปิดตายอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรและสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ